ไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ smart home นานวันนี้มีบอร์ด Relay แปด Channel มานำเสนอครับ บอร์ดนี้ราคาประมาณ สามร้อย กว่าบาท สามารถหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอเช่นเคย แล้วผมมองว่ามัน work ดีครับ เลยเอามาให้ดูกันวันนี้นะ เหมือนรวมของ สาม อย่างเข้ามาในบอร์ดเดียวกันเลย อย่างแรกก็คือหัวสมองของเราครับ อี เอส พี แปดสองหก Microcontroller ที่ต่อ Wi-Fi ได้ใส่พวก อี เอส พี Home ได้ Arduino อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ ต่อมาตรงนี้ด้านล่างเป็น Relay แปด Channel นะครับ สามารถควบคุมแยกอิสระ แปด ตัวเลย สุดท้ายก็คือวงจรภาคจ่ายไฟครับ เป็น ดี ซี ดี ซี Step Down มาทั้งหมดนี้อยู่ในบอร์ดเดียวกันอันนี้เลยนะฮะ แล้ววิธีการต่อไฟเข้าของเขาก็คือสามารถต่อได้ สอง แบบ แบบแรกก็คือต่อเป็น เจ็ดถึงยี่สิบแปด โวลต์ผ่านวงจร Step Down นะครับ ใช้ขั้วซ้ายกับขั้วกลางที่เป็น ground อีกแบบหนึ่งก็คือต่อ ห้า โวลต์เข้าตรงๆนะครับ ใช้ขั้วขวาตรงนี้คู่กับ ground ก็คือ ground เนี่ยจะใช้ทั้งสองแบบ แต่ถ้าเกิดจะต่อแบบว่าผ่านไม่ผ่านก็เลือกเอาด้านซ้ายหรือด้านขวานะครับ ต่อมาด้านขวาตรงนี้ก็คือเป็นขั้วสำหรับโปรแกรมเจ้าตัว อี เอส พี ของเรา แล้วก็ยังมี ไอ โอ เหลือให้ใช้อยู่ สอง อันนะครับที่เป็นดิจิตอลแล้วก็เป็น เอ ดี ซี อีก หนึ่ง อันของ อี เอส พี ที่เหลือจะควบคุม Relay หมดแล้วนะครับ ผมเขียนไว้บนตัว Relay และอันนี้ว่ามันใช้ จี พี ไอ โอ ขาไหนนะ เวลาคุณไปโปรแกรมก็โปรแกรมตามนี้ได้เลยนะครับ ก็คือใช้ จี พี ไอ โอ สิบหก สิบสี่ สิบสอง สิบสาม สิบห้า ศูนย์ สี่ ห้า ไล่มาเลยนะฮะ แต่มันก็จะมีความบาปอยู่นิดนึง ก็คือมันเอา จี พี ไอ โอ ศูนย์ มาใส่ Relay ด้วยตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่โปรแกรมอะไรแล้ว Relay ตัวนี้มันทำงานก็อย่าไปตกใจอะไร ทีนี้มาพูดถึงเรื่องวิธีการโปรแกรมบอร์ดตัวนี้กันบ้างดีกว่านะ ว่าจะโหลดโปรแกรมเข้าไปยังไง เพราะว่ามันไม่มีพอร์ต ยู เอส บี เนาะ คุณใช้สิ่งนี้ครับ สิ่งที่เรียกว่า ยู เอส บี to Serial Converter นะครับ ก็ซื้อได้ร้านค้าออนไลน์ทั่วไป หรือว่าลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอ ลิงก์ในคำอธิบาย ลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอเช่นเคยนะครับ บอร์ดตัวนี้มันต่อออกมานะ มันก็จะมีอยู่ สี่ เส้นหลักๆ ก็คือ ground ห้า โวลต์ แล้วก็ Serial นะครับ ที่เป็น ที เอ็กซ์ กับ อาร์ เอ็กซ์ นะครับ ห้า โวลต์เนี่ย เราก็เสียบเข้า ห้า โวลต์ บนบอร์ดนี้ตรงๆได้เลยนะครับ ห้า โวลต์ เข้า ห้า โวลต์ ทีนี้ Serial นะครับ ตัวที่บอร์ดมันออกมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะเป็น ที เอ็กซ์ นะครับ เราต้องเอา อาร์ เอ็กซ์ มาเสียบกันก็คือ Serial มันจะไขว้กันนั่นเองนะครับ Serial อาร์ เอ็กซ์ เสียบเข้า ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ เสียบเข้า อาร์ เอ็กซ์ อ่ะ อาจจะงงๆนิดนึง แต่ก็เสียบสลับกันนั่นแหละ ถูกแล้วนะ ต่อมา การที่เราจะเอา อี เอส พี เข้า Programming Mode เนี่ย ก็คือให้มันโหลดโปรแกรมเข้าไปได้เนี่ย เราต้องช็อต จี พี ไอ โอ ศูนย์ ลง ground นะฮะ ทีเนี้ยมันมี pin ไอ โอ ศูนย์ ตรงนี้มาให้ก็คือ จี พี ไอ โอ ศูนย์ นั่นเอง ก็เอาสาย jumper สั้นๆ แบบเนี้ย เสียบระหว่าง pin ไอ โอ ศูนย์ กับ ground เข้าด้วยกัน อ่า สุดท้ายแล้วสาย ground อันนี้จากตัว ยู เอส บี Programmer ของเราก็ต่อเข้ากับ ground ของเจ้าตัวบอร์ดนี้ แค่นี้ก็เป็นอันเรียบร้อยสำหรับการโปรแกรมนะครับ ก็เอาไปเสียบกับคอมพิวเตอร์ของเราแล้วก็โปรแกรมตามที่เราชอบได้เลย จะเป็น อี เอส พี Home จะเป็น Tasmota จะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ แต่อันเนี้ยผมโปรแกรม อี เอส พี Home ไว้แล้วเรียบร้อยนะ ต่อไปเดี๋ยวลองเอามาใช้ให้ดูกันดีกว่าว่ามันใช้อะไรยังไงได้บ้างนะครับ อันนี้ผมต่อมาจาก power supply ของผมนะครับ เป็น power supply สิบสอง โวลต์ทั่วไปเลยนะครับ ดังนั้นก็ เอาเข้าขั้วซ้ายกับขั้วกลางเนาะเพราะว่ามันผ่านวงจรรถไฟนั่นเองอ่าเสียบเข้าไปแล้วก็ ขันน็อตสักหน่อย ตรงนี้นะครับ ก็แปลกดีเหมือนกันที่ว่าไอตัว power supply เนี่ยมันเป็นปลายแฉก มันเป็นหัวปลายแฉก แต่อันนี้เป็นหัวแบนหมดนะอ่าวางลงไปแล้วก็เปิด power supply นี่บอร์ดแล้วก็ทำงานแล้วนะครับ อย่าต่อขั้วไฟผิดบวกลบสลับกันก็เป็นพอ ต่อมารอให้มันต่อ Wi-Fi สักแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ผมเขียนโปรแกรมไว้แล้วว่า ถ้าไอ้ไฟนี้ดับคือมันต่อ Wi-Fi แล้วนะครับน่าจะต่อแล้วเรียบร้อย ทีนี้มาดูในคอมพิวเตอร์ของผมกันนะฮะผมโปรแกรมใช้ E S P Home เอาไว้นะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดตัวอย่าง เดี๋ยวผมลิงก์ไว้ให้ในคำอธิบายวิดีโอก็แล้วกัน อาจจะแปะไว้ให้ในเว็บผมว่าโค้ดมันใช้อะไรยังไงเผื่อใครจะเอาไปใช้ต่อสำหรับคนที่ทำ Home Assistant อะไรแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูกันต่อนะฮะ อันนี้เข้าหน้า web interface นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณกดเข้าหน้าเว็บเนี่ย คุณก็สั่งเปิด Relay แต่ละตัวได้เลยนะเปิดปิดแต่ละตัวก็ว่ากันไป คุณจะเอาไปคุมอะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง Relay เนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวข้องกับไฟเข้าตรงนี้เลยนะครับ มันแยกกันอิสระเลย เพราะว่าถ้าคุณดูด้านล่างเนี่ย มันคือ N C N O Common ปกติเลยนะครับ มันก็เขียนไว้อยู่ข้างในนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ไม่รู้จะเห็นไหม กล้องไม่น่าเห็นนะ มันอยู่ข้างในซอกหลืบระหว่าง connector กับ Relay เนี่ยว่าเป็น N O Common N C นะครับ ใน Relay แต่ละตัวก็คือแยกกันไปเลยนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับไฟเข้าที่มาตัวบอร์ดตัวนี้นะอ่าก็คุมได้นะครับเนี่ย แล้วก็จะมีไฟสีแดงติดด้วยว่าตัวไหนเปิดอยู่นะครับ ถ้าเกิดผม on ตัวไหนเนี่ยผม on ทั้งหมดเลย มันก็จะเป็นไฟสีแดงขึ้นทั้งหมด แต่ถ้าเกิดผม off ไป ไฟสีแดงมันก็จะดับนะครับ ง่ายๆ ไม่ยากไม่ต้อง invert ด้วยนะครับ สั่ง on คือ on off คือ off นะไม่ได้แบบว่าเป็น high เป็น low อะไรแบบนั้นนะไม่ต้องกลับชีวิตเราอ่าหรือว่าใครเอามาเข้า Home Assistant ก็เอาเข้าได้นะโหลดเฟิร์มแวร์ที่ชื่อว่า E S P Home นะเหมือนเดิมลิงก์ในคำอธิบายวิดีโอประมาณนี้นะครับสำหรับบอร์ด Relay ตัวนี้นะวันนี้ผมก็น่าจะไปใส่คุมไฟนอกบ้านที่เป็นระบบ ดี ซี Solar สิบสอง โวลต์ของผมนะฮะก็ดูใช้ดีเนาะมันแบบมันรวมทุกอย่างมาแล้วในอันเดียวเดี๋ยวระระยะยาวมารายงานผลว่าเป็นยังไงนะครับใช้แล้วมันมีอะไรพังไหมนะครับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้ปลาสวรรค์สวัสดีครับ เรื่องการกินไฟนิดนึงถ้าเกิดคุณเปิด Relay ทุก channel สั่ง on ทุก channel เนี่ยจะกินไฟอยู่ที่ประมาณ สามจุดแปด วัตต์ แต่ถ้าเกิดคุณเปิด E S P ไว้เฉยๆไม่ได้สั่ง on Relay อะไรแบบว่าให้มันต่อ Wi-Fi ไว้เฉยๆอ่ะจะกินไฟอยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้า วัตต์นั่นเอง ไปจริงๆแหละ